มาเบิ่งเห็ดนำกันอีกพี่น้อง มื้อนี้ก็หมานอยู่เด้อจ้า ช่วงนี้เห็ดออกก็ต้องไปทุกวันเนาะค่ะเนาะ มึงดูล่ะ งามคือเก่าล่ะ พุ้นล่ะ มีแต่ดอกงามๆ กำลังออกคือเก่า ตอเอาะแตะแอะ ฮะ
ตัดขาออกหลายๆ มันได้หน่อย
<laughs>
ตัดสั้นๆ
เอาขาออกมันสิบ่ได้กินสิ
เงามันนั่นล่ะ
เอาขาออกมันสิได้ มันสิน้อยติ มันสิเบิดติ คือยายหลาย หน่อไม้แข็งๆ ก็สิเอาไหม
หอดป่องมัน เอ้า ตัดออกเฮ็ดหยัง ก็ตัดออกไปนะ
หน่อไม้แก่ๆ
มันป่องมันไม่ย่ายแข็งมันสนุก
อันนี้มีแต่ขาเขาก็เอาหม่องมันบ่แซ่บออกกันตัว ก็สิกินอยู่บ่หม่องแก่
ๆ เอาเงาขี้ดินออก
มันมีแต่ขี้ดินก็แหย่แหล้วเนาะ ก็สิแหย่ตัว อันนี้
ยามต้มดอกมันหด ขามันบ่หดดิ สังเกตว่า
ได้หลายอยู่พี่น้อง อันนี้เอาขี้ดินออกแล้ว ดอกงามงามเบิ่ง หามื้อที่สอง
มาเบิ่งยาย มาดม มาดม เร็วๆๆ
หามื้อที่สอง
หอมหอม
มื้อที่สองก็หมานอยู่
มาเบิ่งกัน มันพิสูจน์ได้เบิ่งเด้อ
เอาอันเด่น เอากะละมังมาแม่นี่นะ สิเทออกมาเด่น เอากะละมังดำๆ ก็ได้น้อยๆ นั่น เออ เอามา
เอา
เขาจะฟิงแดด กินอิ่มแล้วก็ฟิงแดดน่ะ เอามาเด่น กะละมังมาเร็ว กะละมังมา
อยู่ใต้นั่นน่ะ อยู่ใต้นั่น
กะละมังดำๆ น้อยๆ แหม โอ้ย ใหญ่โพด
เอาตะกร้าแดงนั่นก็ได้ตัวนั้น เออ
นั่นที่ไปเก็บมื้อเช้า
เออ
แม่มได้หลายตัวตัว
มีแต่ดอกงามๆ เด้ล่ะ
ไปยามใดก็ได้ทุกเที่ยเนาะ
แต่มันออกใจ แต่มัน
เดี๋ยวนี้คนกำลังล่าเห็ด
คันมันบ่ออกไปป่าได้ก็บ่ได้
แม่น ช่วงนี้เป็นช่วงเห็ดขมออกเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ แกงโลดได้ตัว
บ้านใดก็ได้ หลายคักหลายแน่ ผู้ใดไปก็ได้ ผู้ใดไปก็ได้
คนตาบอดไปเบิ่ง
ฮะ ลองย้ายไปเบิ่งแน่ติ
ลองคนตาบอดไปเบิ่ง กันว่าผู้ใดไปก็ได้
เทออก ลองเทออกดูบัด
ดอกงามแฮง ดอกงามแฮง เดี๋ยวมาเบิ่งทางพี้ยาย มาเบิ่งทางพี้เลย เอามาเข้ากล้องเด้อ จะเข้ากล้องวะ ไปเก็บออกให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งทางนี้แต่ดอกงามๆ เห็ดกำลังออกช่วงนี้ คนแตกบ้านไปไหมพี่น้อง แตกบ้านไปเก็บเห็ดอันนี้
อันนี้จะเจ้าจะคนเก็บใส่กัน ที่
ดอก
คนละตา คนละทางดิ
ไปย่าง
บ่ได้ย่างนำก้นกัน
ย่างไผย่างมันเด้
ที่
เออย่างไผย่างมันเด้อบ่ได้ย่าง
ต้องจำทางกับวางให้ได้ดิ
นั่นล่ะ
กันย้ายไปลงบ้านดิ
ถ้าว่า
ลงกันแล้ว
น่าว่าสิไปยันบ่เห็นกัน
ปลามันบ่ใหญ่
กันย้ายไปยังสิลงบ้านครับ
รู้ล่ะพี่น้อง
ย่างตำตะกันยังวะ
ตุ่มละวันเฮ็ดก้อยเนาะก้อยแซ่บ
เฮ้ย
ทางอื่นก็เจ้าก็มาคือกันติ
คัก
บ้านนี่ละ บ้านอื่นดอก
ดอกนุ่มๆอยู่ ดอกนุ่มๆอยู่
คุณทางอ่างบ่ได้ไปมื้อนี้
งามแม่
เก็บไม้ไม้ที่เรามันแข็งแซ่บ
โอ้ยมื้อคืนแกงให้กินแกงพ่อมันได้เนาะแซ่บๆสดพ่อหาค่ำบ่เนาะ
พ่ออยู่
เฮ้อ
กินได้หลายอยู่เมื่อคืน
นี่นะว่าแซ่บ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 
จนว่าเบิดนั่นแล้ว
หมดเลยติยาย
ที่ถ้วยจนว่าเบิดนั่นแล้ว
เฮ็ดก้อยแล้วอ้อมก้อยอีกมื้อนี้ก้อยแซ่บหาผักอันนั้นมากินกับแม่
ก้อยบ่ใส่บักพริกก็แย่เลย
ก้อยแนวใดเด้อก้อยเฮ็ดอยู่
เฮ็ดคือลาบแม่ยาย
ก้อยบัดนี้เอาผักอีเลิศมากินกับเด่น
แม่น
เอาผักอีเลิศมากินกับโอ้แซ่บผักคุณเลิศ
มัน มันบ่ทันเฒ่าดิเฮ็ดนี่เนาะ
กินกับผักกระโดนซั่นดอก
บ่ผักคุณเลิศนี่แหละเอามากินกับเลย
ผักกระโดนมันค่อยเข้ากัน
สุม ตัดขาออกจะเอาไปต้มดังไฟต้ม
ต้มแล้วก้อยว่าติ
เออ
ก้อยสูงก้อยมัน
ต้มแล้วก็ก้อยตัวเด้เห็นดอกก็งามก็อ่อนซ้อนแล้วเนาะ
มันบ่ทันเฒ่าดิเฮ็ดอันนี้เนาะ
มันกำลังตัวยาย มันบาน
เอาใส่ตู้เย็นไว้ กินบ่หมดเฮาก็แพ็คใส่ตู้ใส่ถุงใส่ตู้ไว้ เอาไว้กินเมื่อเราอยากลองดู
กินสองคาบสามคาบบ่แล้ว
งามบ่พี่น้องได้จังซี่ล่ะตะเอตะแออยู่
เอา
เฮ็ดตะออตะแอ
มื้อนี้คือได้มาไว้อยู่
มันสุดปลายายบ่ค่อยมีพร้อม
คนหลายติส่ำนี้ก็ได้แล้ว
หาหกคนนี่ล่ะ
ส่ำนี้ก็ได้กินแล้วส่ำนี้ก็โอเคแล้วล่ะมึงดอกเฮ็ดกันพี่น้อง ตะปูตีปี
มันก็พอดีกินแล้วมันบ่เฒ่าดิเฮ็ด
เฮ็ดนุ่มตัว
พอดีมัน จำนี่ล่ะบ่ขม
เฮ็ดกำลังเป็นบ่าวเป็นสาวตะเอตะแอะหน่อยๆกำลังกินดีๆเลยส่ำนี้กำลังแข็งๆนี่ล่ะ
แซ่บอยู่
กำลังแข็งๆนี่เฮ็ดเผิงขาวอ่อมนี่เนี่ย เผิงขาวก็มีพี่น้องเผิงขาวล่ะ
บ่มีเฮ็ดแบบเดียวกันสิเด้อ
เป็นเผิงขาวล่ะ
เฮ็ดอันเดียวกันแหละย่ามันบาน
ดมกันน่ะ
ปนกันเอาดมอีกแล้ว
หอม ว่าเป็นแต่แซ่บอีหลีหอม
ยำปึ๊ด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 แล้วแซ่บแล้ว
เก็บไม้ไม้สิแล้วแข็งแซ่บ อ่อยๆมันๆดอกมันได้เฮ็ด
อ้ำอ้ำอ้ำ ดอกงามๆ ขาวๆ โอ้ย นี่แม่ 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 คือผู้ไปเก็บแต่นี่ <laughs> คือผู้ไปเก็บเหรอพี่น้องนี่
ไปเก็บเห็ดเอง
เออ บ้านกุดข่าท่าน บ้านกุดข่า เขาเจ้าจะไปสวนเพิ่นนี่ สวนเพิ่นอยู่นี่
เออ ไปทางที่ก็มี
ถ้าว่าสวนเพิ่นก็มีเห็ดเด้อ ว่าสิบอกอันไทยไปอยู่เห็ดไข่ นี่ ย่างไปรอนี่
เก็บไม้ คันแท้ ไม้แกงโลด
เป็นคันแท้อันใหญ่ๆ อยู่หลังวัดนั่นโลด อยู่ข้างวัดนั่นนั่นล่ะ บอกไทยไป ไม่เลี้ยวบอกอยู่มื้อเช้านี่ บอกไปหม่องหั้นเด้อพะนะ ว่าสิไปนำเขา ออกมาเห็นแต่ดากเขาแม่เฒ่าซั่นดอก เห็นแต่ดากก้นรถซั่นดอก
เก็บไม้ เห็นแต่ก้นรถ ไม้สิแล้วแกงแซ่บ
แต่ก้นรถไวๆๆๆ ไปซั่นดอกว่าไง
สิเอิ้นก็สิซ่า
ขายเห็ด ขายเห็ดคือคนไปเก็บล่ะ คนก็ขายเหียนๆ นี่เด้ นั่งนี่
หาเก็บดี
เจ้าของเห็ดกับเจ้าของข้าวปุ้น เฮ้ยเฮ้ย
ใบก็อยู่ในกระต่ายบ่
หมานคือเก่าเด้อ
ใบเอามาดมนี่นี่ล่ะ
วันนี้ก็หมาน หมานเหมือนเดิม
เอาไม้มันสิละแกง
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แม่ต๋อยบ้านสวนด้วยเด้อจ้า
แกงใหม่ๆ สิละมันแซ่บ
ฝากกดไลค์ด้วยเด้อ นำด้วยเด้อจ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า
ใส่ผงชูรสหลายๆ
กินแกงเห็ดนำกันเด้อ
ใส่ผงชูรสหลายๆ